สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คุณภาคภูมิ คุณชนิดนันท์และคุณพิญญาพัฒน์นะครับ ผมหนุ่ยพงศ์สุรนพฤกษ์ครับ นี่คือ ICT Genius ไนน์ นายอัจฉริยะครับ กับการอัปเดตข่าวสารวงการไอทีที่นี่คลุกวงข่าว Modern Nine ที วี นะครับ วันนี้มีข่าวดีสำหรับคนที่ใช้ Windows แปด แล้วงงครับ ข่าวนี้คนใช้ Windows แปด มีเฮแน่นอนนะครับ เพราะว่า Microsoft ประกาศชัดแล้วนะครับว่าจะอัปเกรดผู้ใช้ Windows แปด เข้าสู่ Windows แปดจุดหนึ่ง เร็วๆนี้นะครับ และฟรีด้วยสำหรับคนใช้งานลิขสิทธิ์นะหลายคนคงทราบนะครับว่าที่ผ่านมา Microsoft คิดผิดถนัดเลย เรื่องการตัดปุ่ม Start ออกจาก Windows แปด นะครับ ฉะนั้นใน Windows แปดจุดหนึ่ง นี้ Microsoft ประกาศคืนปุ่ม Start ครับ ให้กับผู้ใช้ทุกคนนะครับ จะได้ลดความสับสน รวมไปถึงการใช้ Skype นะครับ หรือว่าการโทรด้วยเสียงผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะสามารถใช้งานได้ตั้งแต่หน้าจอ Lock Screen ขั้นต้นเลยทีเดียว และในขณะเดียวกันการบูตสามารถที่จะตั้งได้ด้วยว่าจะเข้าสู่ Desktop Mode ทันที โดยไม่ต้องผ่าน Windows Metro ยู ไอ นะครับ ในขณะเดียวกันครับ ในหน้าของ Metro ยู ไอ ที่เรียกว่า Live Tile เนี่ยจะมีการปรับขนาดของ Title นะครับให้ใหญ่ที่สุดหรือเล็กที่สุดได้ด้วย Windows แปดจุดหนึ่ง นี้จะรองรับการใช้งานของเครื่องพิมพ์ สาม มิติเสมือนนะครับ หรือ ทรี ดี Printer ที่กำลังเป็นเทรนด์อยู่ในวงการตอนนี้ และรวมไปถึงการออกเวอร์ชัน Preview นะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนดาวน์โหลดได้เลยตอนนี้ครับ ที่ windows dot microsoft dot com อ่าแต่เดี๋ยวช้าก่อนคนใช้ Windows แปด ลิขสิทธิ์จะสามารถอัปเกรดแบบเต็มขั้นนะครับ ช่วงปลายปีนี้ครับ อดใจรอนิดหนึ่งครับ การปรับเปลี่ยนอินเทอร์เฟซครั้งนี้เชื่อเหลือเกินว่าทำให้ผู้ใช้สับสนน้อยลงครับ ช่วง Appsolutely แอปดีๆ ฟรีแน่นอน โดย Cat Telecom กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน Diary เป็นแอปสำหรับคนรักการเขียน Diary โดยเฉพาะ อีกทั้งใช้งานง่ายคิดอะไรทำได้เลย พร้อมกับฟีเจอร์รักษาความปลอดภัยที่ดี แอปนี้มีอินเทอร์เฟซหรือหน้าตาการใช้ที่คุณสามารถพิมพ์หรือเขียนสิ่งที่คุณคิด หรือสิ่งที่คุณทำไปแล้ว รวมไปถึงเรื่องประทับใจลงไปในนั้นได้ทันที และทำการเซฟอัตโนมัติทุกครั้งที่คุณทำการเขียน โอ้พร้อมทั้งสามารถ swipe หน้าจอเพื่อดูบันทึกเก่าๆ ของเราย้อนหลังง่ายๆ หรือจะ tap เพื่อตั้งเตือนวันที่เรามีนัดสำคัญ ฟีเจอร์อื่นๆยังมี เช่นใส่คำศัพท์อัตโนมัติเวลาเราพิมพ์ ใส่รูปภาพและเลือกเปลี่ยนฟอนต์ตัวอักษร นอกจากนี้เราสามารถใส่รหัสป้องกันเพื่อความเป็นส่วนตัวได้อีกด้วย โหลดฟรีบน Windows Phone เท่านั้น ช่วง Digital ที วี เป็นอย่างนี้นี่เอง โดย ที โอ ที บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน หลังจากที่เรารู้กันไปแล้วว่าที่ประชุมกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์มีมติอนุญาตให้กองทัพบก บริษัทอสมทจำกัดมหาชน กรมประชาสัมพันธ์และองค์การแพร่ภาพและกระจายเสียงแห่งประเทศไทยหรือสสทได้ออกอากาศทีวีคู่ขนานทั้งในระบบแอนะล็อกและดิจิตอลความคมชัดสูง จนกว่าจะมีการปิดระบบทีวีแอนะล็อกและยังให้ได้รับใบอนุญาตให้บริการโครงข่ายโทรทัศน์ประเภทที่ใช้คลื่นความถี่ภาคพื้นดินในระบบดิจิตอลหรือ Multiplex ที่เรียกว่า เอ็ม ยู เอ็กซ์ แล้ว Multiplex มันคืออะไร วันนี้เราจะไปหาคำตอบกันเลยครับ Multiplex คือผู้ให้บริการโครงข่าย ให้บริการระบบเชื่อมโยงของกลุ่มเครื่องส่ง หรือถ่ายทอดสัญญาณเสียงหรือภาพ ที่ใช้ในการส่งข่าวสารสาธารณะ หรือรายการจากสถานีไปยังเครื่องรับ โดยผู้ให้บริการโครงข่าย จะนำช่องรายการหลาย ๆ ช่องมารวมกัน และออกอากาศในระบบดิจิตอลซึ่งคลื่นความถี่ที่ใช้ในการออกอากาศทีวีอนาล็อกหนึ่งช่อง สามารถใช้ออกอากาศทีวีระบบดิจิตอลได้ถึง แปดถึงยี่สิบห้า ช่อง โอ้โห และเมื่อได้ใบอนุญาตโครงข่ายแล้ว ผู้รับใบอนุญาตต้องขยายโครงข่ายให้สามารถครอบคลุมครัวเรือนทั้งประเทศอย่างน้อยร้อยละห้าสิบของจำนวนครัวเรือนภายใน หนึ่ง ปีร้อยละแปดสิบของจำนวนครัวเรือนภายใน สอง ปีร้อยละเก้าสิบของจำนวนครัวเรือนภายใน สาม ปี และร้อยละเก้าสิบห้าของจำนวนครัวเรือนภายใน สี่ ปี นับจากวันที่ได้รับใบอนุญาต การใช้ซอฟต์แวร์แท้นี่มีข้อดีมาก ๆ อยู่อย่างนั่นก็คือสิทธิ์ในการอัปเกรดเวอร์ชันใหม่ทันทีที่มีของใหม่ออกมานะครับ อย่าง Windows แปด ก็จะสามารถอัปเกรดเป็น แปดจุดหนึ่ง ได้ นี่นี่เป็นสิทธิ์ที่คนใช้ซอฟต์แวร์แท้รู้กันทั้งหมดนะครับ ฉะนั้นใครยังไม่ได้ใช้เปลี่ยนมาใช้ซอฟต์แวร์แท้นะครับ สวัสดีครับ